สวัสดีค่ะ เข้าสู่ฤดูฝนมากว่า สอง สัปดาห์แล้วนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในช่วงตลอดสัปดาห์นี้หรือว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เกือบทั่วทุกภาคยกเว้นภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ สาเหตุหลักๆก็มาจากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับช่วงนี้ค่ะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทั้งสองปัจจัยนี้นะคะส่งผลให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ระยะนี้นะคะผู้ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และในพื้นที่ลุ่มให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นด้วยค่ะ รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ ในส่วนของคลื่นลมนะคะทั้งในบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะระยะนี้ทะเลก็ยังมีคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อันดามันตอนบนระยะนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะขอให้ชาวเรือนั้นหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ และช่วงนี้เรามาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วงตลอดสัปดาห์นี้กันค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนบนของภาค ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตกหนักมากในบางพื้นที่ส่วนมากทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคโดยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนี้จะมีฝนลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะมีฝนลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ปิดท้ายภาคใต้มีฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่สวัสดีค่ะ